ดีครับ วันนี้เราจะมาลองชงกาแฟลาเต้ร้อนจาก moka pot ดูนะครับ แล้วจะลองทำลายด้วยเป็นลาเต้อาร์ตที่ชงจาก moka pot นะครับ เรามาดูกันขั้นตอนวิธีการทำนะครับ เราจะต้องชั่งตวงกาแฟ นะครับ และปริมาณน้ำ จะให้เท่ากันทุกครั้งนะครับ รสชาติเราจะได้นิ่งนะครับ ผมจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 100 ml นะครับ และน้ำที่ออกมาจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 ml นะครับ จะใช้กาแฟบดละเอียดเท่าเครื่องชงอยู่ที่ 20 กรัมนะครับ พอดีพอเราตวงมาแล้วนะครับ แล้วเราก็เกลี่ยให้เรียบเคาะ ให้มันลงไปไม่ให้มีโพรงอากาศ ถ้าสมมุติมันมีโพรงอากาศอยู่ เวลาทำกาแฟมันจะกระเด็นกระชอกกระชอกกระชอกออกมาเป็นเส้นๆนะครับ และเราจะแทมไหมแล้วแต่นะครับ แต่ผมแทมผมจะไม่ลงน้ำหนัก ผมเพื่อให้หน้าเรียบเฉยๆนะครับ ไม่ลงน้ำหนักให้มัน ผมใช้ แรงของ tamper กดลงไปนะครับ พอได้กาแฟแล้ว เราก็ใส่ไปเลย นะครับ ตรงนี้ระวังนะครับ ร้อนนิดนึงถ้าใครยังไม่เคยทำ ปิดฝาให้แน่นนะครับ แล้วก็ตั้งเตา ผมใช้หม้อจีนนะครับ ทางร้านนำเข้ามาเป็นหม้อจีน หม้ออิตาลีก็มี แต่ถามว่ารสชาติเกี่ยวกับหม้อไหม ไม่เกี่ยวครับ รสชาติอยู่ที่การทำวิธีการทำนะครับ แต่โดยมาก หม้ออิตาลีจะมีความแข็งแรงทนกว่าแค่นั้นเองนะครับ นะครับพอเวลากาแฟที่ละเอียดดีเครม่าจะสวย กาแฟที่ละเอียดดีกาแฟที่ใหม่ นะครับ เครม่าบ่งบอกถึง ความใหม่ของกาแฟการสกัดที่ดี นะครับ สวยงามไหมครับ เป็นฟองสีทอง เมื่อเราได้กาแฟแล้วนะครับ แต่ผมจะใช้กาแฟแค่ 30 ml เท่ากับ 1 ช็อตเอสเปรสโซ่ รสชาติจะเข้มข้น กำลังดีครับ ไม่ขมเกินไป ไม่เข้มเกินไป และจะไม่ใสนะครับ เมื่อเราได้กาแฟแล้วเราก็จะมาตั้ง นมร้อนกันนะครับ นมร้อนที่เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 60 ถึง 70 องศานะครับ นะฮะนมร้อนจะอยู่ที่ 60 ถึง 70 องศา จะไม่ให้เดือดกว่านี้ เพราะว่าความอร่อยความมันความหอมหวาน จะอยู่อุณหภูมิประมาณนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรารอ นมเดือดแล้วเรามาดูกันอีกรอบนึง เมื่อนมอยู่ที่ประมาณ 60 องศาถึง 70 องศาเราก็สามารถยกออกได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ เราก็ลองดูว่าพอมี ฟองนมขึ้นมาบ้างนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นใช้ได้นะครับ นมที่ 60-70 องศาคือนมกำลังดีนะครับกำลังทานแล้วไม่ลวกปาก นะครับ เมื่อเราได้ นมแล้วอยู่ที่อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการปั๊มฟองนม โดยการที่เรามาใส่ในเหยือกปั๊มฟองนมตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ปั๊มลงไป ให้พอมันรู้สึกหนืดๆอันนี้เราจะทำเป็นลาเต้เราจะไม่ต้องการฟองเยอะนะฮะแต่ถ้าเราทำเป็นคาปูเราต้องการฟองเยอะเราก็ปั๊มได้เยอะๆเลยนะครับ พอเราปั๊มเสร็จแล้วก็จะได้ฟองที่เนียนนุ่ม นะครับ อันนี้ฟองใหญ่ๆเราสามารถ เคาะเพื่อให้มันแตกตัวได้แต่ถ้าฟองใหญ่นี้เดี๋ยวก็แตกไปเองนะครับเทกลับใส่ที่เดิม นะครับ ตรงนี้ เราจะมาเทเป็นรูปหัวใจกันนะครับ เราจะได้ลาเต้อาร์ตรูปหัวใจทำจาก moka pot นะครับผม โอเคเป็นอันเรียบร้อยนะครับ